คุณผู้ชมคะจริงๆแล้วนะคะช่วงค่ำวันนี้ค่ะจะมีการแถลงแล้วก็เป็นรอบสื่อมวลชนนะคะของการชมภาพยนตร์เรื่องอาบัติค่ะแต่ทั้งหมดต้องยกเลิกไปแล้วนะคะซึ่งทางสังกัดได้แจ้งออกมาหลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะทางคณะกรรมการนะคะพิจารณาภาพยนตร์และวีดิทัศน์ค่ะได้แบนภาพยนตร์เรื่องนี้ซึ่งก่อนหน้านี้มีกระแสอยู่แล้วนะคะเพราะว่าองค์กรพุทธศาสนานั้นก็ได้ออกมานะคะร้องเรียนถึงเนื้อหาของภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่เหมือนกันค่ะซึ่งประเด็นดังกล่าวเนี่ยสำหรับการแบนภาพยนตร์ไทยเรื่องที่3เนี่ยนะคะมันน่าจะทำให้เห็นถึงบรรทัดฐานของคนที่อยากทำหนังที่มีประเด็นละเอียดอ่อนโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับศาสนาค่ะ
เลิกเรียนอ่ะเขาก็ชอบไปสยามกันเดินเล่นดูหนังกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
การนำเสนอประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างสามเณรและหญิงสาว
ฝ้ายรู้จักสยามไหม
รวมถึงการมีฉากเสพของมึนเมา พฤติกรรมก้าวร้าว และการไม่แสดงความเคารพต่อพระพุทธรูปในภาพยนตร์เรื่องอาบัติ คือ 4 เหตุผลสำคัญที่ทำให้วานนี้ คณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวิดีทัศน์ มีมติ 4-2 สั่งแบนหนังเรื่องนี้ แม้ผู้สร้างจะยื่นขอเรตติ้ง 18 บวก และเคยนำกลับไปพิจารณาใหม่อีกครั้งมาแล้ว หลังถูกร้องเรียนจากองค์กรทางศาสนาหลายแห่ง โดยคณะกรรมการได้ให้เหตุผลว่าภาพยนตร์ดังกล่าว ขัดต่อพระราชบัญญัติภาพยนตร์และวิดีทัศน์ปี 2551 และกฎกระทรวงข้อที่ 7 วรรค 2 ความว่า สาระสำคัญของเรื่องเป็นการเหยียดหยามหรือนำความเสื่อมเสียมาสู่ศาสนา หรือไม่เคารพต่อปูชนียบุคคล ปูชนียสถาน หรือปูชนียวัตถุ บทเรียนจากภาพยนตร์เรื่องนี้ยังทำให้หลังจากนี้คณะกรรมการจะมีการเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านศาสนา มาร่วมเสนอข้อคิดเห็นประกอบการพิจารณาทุกครั้ง ทั้งยังแนะให้ผู้สร้างศึกษาข้อกฎหมายให้ชัดเจนก่อนสร้างหนัง
คือเรื่องของศาสนานี่ขอให้คำนึงนะฮะศาสนาอย่างที่เรียนว่ากฎหมายเนี่ยมันมุ่งคุ้มครองความบริสุทธิ์ของศาสนา นะฮะและอย่างศาสนาเนี่ยเป็นเสรีภาพ เป็นเสรีภาพในทางใจซึ่งมันสูงกว่าเสรีภาพใดๆเลย คุณสังเกตทั่วโลกอ่ะเขาถึงบอกว่าศาสนานั้นล่วงละเมิดไม่ได้แล้วในสังคมเนี่ยคุณคุยกับเพื่อนเนี่ยคุณไม่เคยผมว่าคุยเรายิ่งจะไม่คุยเรื่องศาสนาที่จะกระทบกระทั่งกันนี่ มันเป็นบริบทของสังคมไทยอยู่แล้วนะครับขอให้ระวังเลยเลี่ยงได้เลี่ยงเถอะครับพี่ก็เข้าใจว่าถ้าเป็นบางฉากในลักษณะที่เราตัดออกได้ เราก็อาจจะเลือกวิธีที่จำเป็นให้เขาเสียหายน้อยที่สุดคือการตัดแต่นี้นี่ทั้งเรื่อง นะมีพฤติกรรมแทรกอยู่ต่อเรื่องคือตัดแล้ว คนดูหนังไม่รู้เรื่องเลย
ถ้าเรากลับกรุงเทพไปแล้วอ่ะ ฝ้ายจะคิดถึงเราไหม
ที่นี่น่าอยู่แล้วหรือยังอะ
สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่องอาบัติถูกจับตามองถึงความไม่เหมาะสมมาตั้งแต่ต้น เป็นเพราะภาพที่ปรากฏในตัวอย่าง
เลยอ่ะ
ของขโมยค่ะ
ภาพยนตร์มีความล่อแหลม
เราจะมาวางให้กับคนที่ตายไปแล้วหรือไม่ก็ให้พวกเปรตหรือผีเร่ร่อน
ทำให้เกิดการตั้งคำถามว่าหลังจากนี้ควรมีการจัดเรตติ้งตัวอย่างภาพยนตร์ด้วยหรือไม่
เปรต
ประดิษฐ์โปซิลผู้อำนวยการสำนักพิจารณาภาพยนตร์และวิดีทัศน์ได้ให้ความเห็นว่าเนื่องจากตัวอย่างภาพยนตร์ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อดึงดูดผู้ชม ผู้สร้างจึงนำเสนอภาพที่ดูรุนแรงเพื่อสร้างความน่าสนใจอีกทั้งการจัดเรตติ้งให้กับตัวอย่างภาพยนตร์เช่นเดียวกับในต่างประเทศนั้นอาจเป็นไปได้ยาก เนื่องจากข้อจำกัดหลายอย่าง
เราพยายามทำให้เกิดแบบนั้นอยู่ แต่ต้องเข้าใจว่า ต่างประเทศกับประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจะต่างกัน ในฮอลลีวูดนะ ตัวหนัง ผ่านการตรวจและให้เรทก่อนนะฮะ แล้วค่อยมีหนังตัวอย่าง เพราะนั้นหนังตัวอย่างก็สามารถขึ้นได้เลยว่าหนังเรื่องนี้จัดอยู่ในเรทไหน แต่ในประเทศไทยเนี่ยหนังตัวอย่างมาก่อนตัวหนังมาที่หลัง เพราะนั้นหนังตัวอย่างเราไม่สามารถจะบอกได้ว่าหนังจะอยู่ในเรทไหน เพราะว่ายังไม่มีการจัดเรทให้กับตัวหนัง ผมมองว่าประเด็นนี้นี่คงต้อง อาศัยความร่วมมือระหว่าง ผู้สร้างหนังนะฮะเจ้าของหนังกับทางราชการว่า ทำไงเราถึงจะก้าวไปสู่จุดเดียวกับที่ฮอลลีวูดเป็น แล้วก็มันต้องใช้เวลาในการปรับเปลี่ยนสักเล็กน้อยเพราะว่าพฤติกรรมของผู้สร้างหนังเจ้าของหนังเนี่ย โดยเฉพาะในสังคมไทยเนี่ย เป็นสังคมละเมิดลิขสิทธิ์นะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็ห่วงว่าถ้าหนังมาตรวจก่อนอาจจะมี การละเมิดลิขสิทธิ์อะไรเกิดขึ้นได้อะไรทำนองนี้นะครับ
อาบัติถ่ายทอดเรื่องราวของซันเด็กหนุ่มวัย 19 ที่ใช้ชีวิตแบบคึกคะนอง จนถูกผู้เป็นพ่อบังคับให้มาบวชสามเณรเพื่อดัดนิสัย การบวชอย่างไร้ความศรัทธาและไม่เต็มใจทำให้สามเณรซันยังคงใช้ชีวิตอย่างปกติ แม้จะอยู่ในผ้าเหลือง รวมถึงการคบหากับฝ้ายเด็กสาวประจำหมู่บ้าน ซึ่งทุกการกระทำนี้จึงทำให้สามเณรซันเข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์ลึกลับ เดิมทีภาพยนตร์เรื่องอาบัติมีกำหนดเข้าฉายในวันพฤหัสบดีที่ 15 ตุลาคมนี้ ซึ่งตอนนี้ผู้สร้างกำลังเตรียมตัดต่อภาพยนตร์เพื่อขอเรตติ้งใหม่ภายในสัปดาห์หน้า กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน
เอาละค่ะก็ต้องรอดูนะคะว่าจะผ่านกระบวนการทั้งหมดใหม่อะไรยังไงแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นก็เป็นการที่ลงทุนด้วยตัวเงินไปแล้วนะคะเชื่อว่าอาจจะต้องมีการแก้ปัญหากันอีกหนึ่งขั้นตอนละค่ะแต่ที่แน่ๆอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าภาพยนตร์เรื่องอาบัติเป็นหนังไทยเรื่องที่3ที่ถูกแบนนะคะก่อนหน้านี้มีกรณีตัวอย่างที่เราศึกษามาตลอดว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมีการกำหนดเรตติ้งผู้ชมแล้วเนี่ยยังทำไมต้องแบนกันอยู่นะคะภาพยนตร์ที่โดนไปแล้วก่อนหน้านี้ที่เคยมีนะคะ Insect in the Backyard ของพี่ก๊อฟธันวาลินแล้วก็ Shakespeare Must Die ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวต้องลองดูว่าจะมีการแก้ไขกันยังไงต่อไปด้วยค่ะ